วันนี้มีสาระดีๆมาฝากค่ะเรื่องความแตกต่างระหว่างโรคเครียดและโรคซึมเศร้าค่ะ โรคเครียดนะคะ จะมีอาการนอนไม่หลับ รู้สึกเกินจะทนไหว มีปัญหาเรื่องความจำ โกรธและโมโหง่าย รู้สึกหมดแรง พฤติกรรมการกินเปลี่ยนไป โฟกัสอะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะ สมาธิสั้นด้วย รู้สึกกังวล ประสาทเสีย กระสับกระส่าย รู้สึกว่าเราผ่านอะไรยากๆในชีวิตไม่ไหวแล้ว ส่งผลต่อการเรียนและการใช้ชีวิตค่ะ ส่วนโรคซึมเศร้านะคะ คือไม่เห็นค่าของตัวเอง เหนื่อยตลอดเวลาไม่ค่อยมีแรง นอนมากหรือน้อยกว่าปกติ เก็บตัวแยกตัวออกจากสังคม ไร้แรงบันดาลใจ จะทำอะไร ทำสิ่งที่ชอบทำมาตลอดก็ไม่ได้ กินมากหรือน้อยกว่าปกติ โฟกัสกับอะไรไม่ได้ รู้สึกว่าไม่สามารถผ่านเรื่องราวอะไรยากๆในชีวิตได้ รู้สึกเศร้าและสิ้นหวัง รู้สึกผิดตลอดเวลาค่ะ ลองเช็คอาการดูนะคะ